อัปเดตดราม่าทิชชู่ หาข้อมูลกันก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะเชื่ออะไรมามีเองก็ยกทิชชู่ทั้งหมดที่มีออกมาดูเหมือนกัน ตามดราม่าคือบอกว่า 810 คือทิชชู่รีไซเคิล อันนี้มามีอ่านมาจากข่าวช่องวันนะ ที่เขียนว่า by อาจารย์เจตไปหาอ่านกันดูได้ สรุปย่อๆก็คือรหัสที่ลงท้ายด้วย 810 เป็นมาตรฐานกระดาษชำระที่ใช้ในห้องน้ำค่ะ ซึ่งคุณภาพแล้วก็ความสะอาดเนี่ยจะต่ำกว่า 808 แต่ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดว่าเอาทิชชู่เก่านำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ไม่ใช่ ส่วนรหัส 808 เนี่ยคือกระดาษทิชชู่ที่ใช้ทั่วไป ของไทยเราก็มีค่ะ แต่ระบุเป็นมาตรฐานมอก อย่างเช่นมอก 214-2560 เป็นกระดาษชำระค่ะ มอก 215 เป็นกระดาษเช็ดหน้า 239 เช็ดมือ 240 เช็ดปาก 2925 กระดาษอเนกประสงค์ทั่วไป นี่ก็หยิบออกมาดูทุกอันเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีบอกนะ ส่วนใหญ่ก็จะเขียนไปเลยว่าใช้สำหรับอะไร อย่างทิชชู่ม้วนเนี่ยก็เขียนไว้เลยว่าใช้หลังเข้าห้องน้ำ น้องเป็ดตัวนี้ก็ไม่มีบอกค่ะ แต่บอกว่าใช้เช็ดหน้าได้ ส่วนใหญ่เท่าที่ดูเนี่ยไม่มีบอกหมดเลยค่ะมามีเองก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะ ถ้ารู้สึกว่าใช้แล้วไม่เป็นขุย ดึงออกมาไม่มีฝุ่นใช้แล้วสะอาดก็โอเคละ ส่วนเจ้าทิชชู่ตัวดังใน TikTok เนี่ยลงท้ายด้วย 808 ค่ะ ลองเช็คทุกรุ่นแล้ว ก็นี่แหละค่ะ ก่อนจะเชื่ออะไรต้องหาอ่านข้อมูลดีๆ อย่างถ้าเป็นของดูดูเลิฟเขาก็ไม่ได้เขียน